มจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอนดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่สิบครั้งที่สองร้อยสิบแปดชุมทางกลอนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพลศูนย์นักกลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิติวุฒิคุณชื่อปรปักษ์หรือจะรักษาสัจจะต่อกัน เมื่อฝ่ายหนึ่งพึงรู้เป็นผู้ล่า อีกฝ่ายสมภักษา ตั้งท่าเพ่น ราวพยัคฆ์มักไล่มิได้เว้น กวางคล้ายเกณฑ์เป้าหมาย ในสายตา จะพึงเห็นเป็นมิตรสนิทสนม จะชื่นชมวางใจไร้กังขา จะประพฤติยึดมั่นตามสัญญา จะรักษามิตรภาพตราบนิรันดร์ ยากจะมีที่เห็นเป็นปรปักษ์ มอบความรักสุจริตจิตมุ่งมั่น ทอดไมตรีดีงามความสัมพันธ์ ล้วนหลอกกันด้วยเล่ห์เพทุบาย ย่อมประสบพบเห็นเป็นวิบัติ ความซื่อสัตย์ปรารถนาใช่หาง่าย เมื่อคบค้าพากมลทนวุ่นวาย อันตรายพิษสงจงระวัง แม้บัณฑิต คิดเห็นประเด็นนี้ ใช้วิธีผูกมิตรคิดปลูกฝัง ฝ่ายหนึ่งเผลอ เจอดี ไม่มียั้ง พรุงพรังปัญหา มามากมาย เพิ่งรู้จักมักหลง คงยุ่งเหยิง อาจวางเพลิงใส่ตนจนเสียหาย ต่อหน้าธรรม จำอวดวาดลวดลาย ลับหลังคล้ายพวกมิจฉา อาจยาก่อน จากปรปักษ์หรือจะรักษาสัจจะต่อกันของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ วัดวังอ่าง ชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานของลุงทีชื่อแม่จ๋า รุ่งอรุณอุ่นแสงแห่งยามเช้า ลมพัดเบาเป่ากายหายร้อนรุ่ม เด็ดดึงบัวกลัวสายบ่ายแดดคลุม เหงื่อเปียกชุ่มคุมใจ ให้เสร็จงาน หอบสายบัวมัวช้าพาเหี่ยวช้ำ เก็บรวมกำนำไป ไร้กล่าวขาน ขายได้ตังยังชีพรีบจัดการ ซื้ออาหารจานเจือ เผื่อสองคน น้ำตานองต้องสู้อยู่ลำบาก แม่หนูพรากจากไป ไร้แห่งหน บอกทำงานย่านไกลในชุมชน ให้อดทนจนกว่าถ้ามีเงิน หลายปีผ่านนานแล้วแผ่วเงียบหาย ไม่ย่างกรายคล้ายกับลับห่างเหิน คงลืมหนู อยู่ดีมีสุขเพลิน จิตขวยเขินเกินกว่า มารำพัน พ่อก็ร้ายหายไป ไม่ย้อนกลับ คอยนั่งนับลับไกล ไร้เหหัน เฝ้าคิดถึงจึงเศร้า เหงาทุกวัน หลงใฝ่ฝันมั่นใจ ได้ พบเจอ มีย่าอยู่คู่เคียงเลี้ยงดูหนู ยืนหยัดสู้ รู้ว่า อย่าคอยเก้อ เหน็ดเหนื่อยบ้างบางครั้ง ยังละเมอ นอนพร่ำเพ้อเจอแม่ แค่ฝันไป จากแม่จ๋า ผลงานของลุงทีครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์ คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสนสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกร พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญของดุสิตคร่ำสุขภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชมชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทยเพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดิน หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลกล่าวไว้ในบทกลอนชื่อวัฒนธรรมความตอนหนึ่งว่าในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษาในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา มิตรรักนักลงที่เคารพครับภาษาไทยเป็นของไทยแท้ๆเป็นรากเหง้าของความเป็นไทยเป็นรากทางวัฒนธรรมมีคำกล่าวว่างามอย่างไทยงามด้วยเอกราชงามประเทศชาติงามด้วยวัฒนธรรมภาษาไทยเป็นแขนงหนึ่งในวัฒนธรรมของชาติรับ รับฟังผลงานของกัลยาณวัฒน์คงสมมาตรชื่อ ชาติมี ธรรม พุทธธรรม เอกลักษณ์ประจักษ์ชาติ งามหลักศาสตร์รัฐรวงยวงสวรรค์ งามคำสอนสร้างรัฐมหัศจรรย์ พุทธคุ้มขวัญค้ำจุน หนุนชีวี พระรัตนตรัยในชีวิต เชื่อมดวงจิตพุทธศาสตร์วาดวิถี แก่นปรัชญาหลักธรรมกอบกรรมดี งามขวัญสงโอบอารีศรีสถา แสงส่องใจ รวงรุ้ง ร้อยทุ่งสวง ศาสตร์แห่งพุทธ ล้างกลลวงบ่วงตัณหา ขับผองทุกข์คมพิษอวิชชา ศาสนา สร้างคน โลกยนจำ ชื่นพโยมโลมล่าอารยะ รัฐพุทธ ชูชุบอุปถัมภ์ รักษาศีลเข้าใจบทกฎแห่งกรรม ศรัทธาธรรมบริสุทธิ์พุทธญาณ ศาสนาแต้มเติมเจิมขวัญราช พุทธศาสตร์หลอมรวมร่วมผสาน ทานแห่งธรรม ชุบชีวิตจิตวิญญาณ ฟื้นเหย้าบ้านอุดมสุขปลุกโลกงาม ศาสนาหลักแกนแก่นในรัฐ พุทธถักเมตตาเกื้อเอื้อสยาม กอบมรรคผลรุ่งรัฐพิพัฒน์ขาม โลกรู้นามชาติรุ่งเรืองเมืองแห่งธรรม จากชาติมีธรรมของกัลยาณวัฒน์คงสมมาตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวประกวดบทร้อยกรองแทนการจัดงานวันยุวกวี สโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์จัดประกวดบทร้อยกรองสามระดับแทนการจัดงานวันยุวกวี ระดับประถมศึกษาเขียนกลอนสี่ความยาวหกบทในหัวข้อคนไทยรักไทย มัธยมศึกษาเขียนกาบยานีสิบเอ็ดความยาวหกบทหัวข้อเอกลักษณ์ประจักษ์นามสยามชาติอุดมศึกษาและประชาชนเขียนกลอนสุภาพความยาวหกบท หัวข้อวิถีรอยไทยในจิตสำนึกทุกระดับมีระดับละแปดรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศชมเชยหกรางวัลญาติกวีท่านใดสนใจจะส่งผลงานเข้าประกวดส่งทางไปรษณีย์ส่งสมาคมเทพศรีกวีศิลป์เลขที่ยี่สิบสี่ซอยรามอินทราแปดสิบห้าถนนรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ญาติกวีท่านใดนะครับต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูในเพจของ สมาคมเทพศรีกวีศิลป์สโมสรยุวกวีนะครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
รับฟังผลงานของท่องทานชื่อเปลวไฟที่จุดมิติดนั้นเรียกว่าผล การปฏิบัติธรรมทั้งหมดล้วนทวนกระแส ทวนถึงแต่ต้นน้ำตามเหตุที่ เพราะสิ่งนั้นพาก่อเกิด กำเนิดมี ถึงผลที่ปัญญาขับดับอวิชชา เมื่อเหตุดับส่งผลดีไร้ที่เกิด ปัญญาเปิดเส้นทางที่มีคุณค่า ย่อมปล่อยว่างวางกายใจในอัตตา เกิดปัญญามองเห็นความเป็นจริง จริตคนเป็นเช่นใด ให้ปล่อยว่าง สู้หนทางธรรมอันเลิศประเสริฐยิ่ง ให้กายใจตื่นรู้หลับได้พักพิง เห็นทุกสิ่งเกิดดับเป็นเช่นธรรมดา เข้ากระแส แห่งธรรมน้อมนำใจ ยิ่งมิใช่ด้วยแรงวาดปรารถนา จิตตื่นรู้อยู่ชื่นบานทุกกาลเวลา เหมือนดังว่าหงายของคว่ำเป็นธรรมแท้ จิตวิมุตติหลุดพ้นของคนนั้น เหมือนไฟอันลุกไม่เห็นเป็นของแน่ ครั้นไฟดับภาพทั้งมวลล้วนเปลี่ยนแปล เป็นเพียงแต่ไฟสิ้นเชื้อมิเหลือใด ไฟยังคงเกิดได้ในอากาศ แต่เพียงปราศจากเชื้อมิเหลือไม่ ขาดความร้อนขาดอากาศมิอาจเป็นไป ดังเปลวไฟจุดมิติดนั้นท่านเรียกพ้น จากเปลวไฟที่จุดมิติดนั้นเรียกพ้นของท่องทานครับ คุณท่องทานเพิ่มเติมมาว่าเก็บความจากยาใจพระธรรมเทศนาของพระครูญาณวิสิทธิ์ท่านพ่อเฟื่องโชติโก นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสจานุวัฒโนพระคุณท่านพระสมุสมควรสปัญโย พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกบีท่านพระครูสุวิชาญชโยดมด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางตอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอนขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน รับฟังผลงานของปณิธิภูศรีเทศชื่อ กระซิบสั่งเสียงนี้ถึงที่ใด ปริมปริมริมฝั่งสั่งกระซิบ โดยวาวาววับวิบกระพริบไหว เต็มรู้สึกลึกซึ้งก้นบึ้งใจ ฝากสายน้ำห่วงใยให้คนดี ระยะห่างต่างฟ้าเมฆาเปลี่ยน ในวนเวียนพระวงยังคงที่ณวังหลังเจ้าพระยาเอื้ออารี กระซิบส่งบทกวีถึงที่ ใด จาก กระซิบสั่งเสียงนี้ถึงที่ใดของปณิธิภูศรีเทศจังหวัดพิษณุโลกครับ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของณภาลัยสุวรรณธาดาชื่อไส้ศึกร้ายกว่าข้าศึก ทหารพลีชีวารักษาชาติ แขนขาขาดเพื่อมิให้ไทยขาดบิ้น ทหารมีไว้ทำไมเคยได้ยิน คนดูหมิ่นจงไปรบเป็นศพแทน ศึกภายนอกบอกได้ว่าไม่แพ้ อนาถแต่ศึกภายในที่ร้ายแสน มันเสาะกร่อนบ่อนทำลายขายดินแดน ร่วมวางแผนกับศัตรู รู้มานาน หลายวงการมีหนอนคอยบ่อนไส้ นักการเมืองพ่อค้าใหญ่ นายทหารเป็นคนไทยใจเขมร เดนสามาน ทั้งกราบกรานสหรัฐเหนือชาติเรา ขอไส้ศึกถูกกระชากแล้วลากไส้ ประจานให้ดับดิ้นสิ้นพงเผ่า ลงนรกทั้งโคตรโทษยังเบา ล้างสีเทารักสีไทยคือไตรรงค์จากไส้ศึกร้ายกว่าข้าศึกของณภาลัยสุวรรณธาดาครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จบุญหนุน ขอให้นิทรารมอุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่นสิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืนไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสารร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบานมอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยประเด็จบุญหนุนชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียงขอขอบคุณดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจร นครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิตคร่ำสุขสวัสดีครับ